โอ้ใจหายใจคว่ำนะคะ วันนี้นัดช่างให้มาซ่อมห้องนะคะ ไฟเสียกับก๊อกน้ำเปลี่ยนก๊อกน้ำเปลี่ยนฝักบัวนะคะ ก็ ประตูห้องนะคะ จะเปิดทิ้งไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็ กลัวแมวจะหนีออกจากห้องนะคะ ก็เลยอุ้มมาอยู่ในมือนะคะ ทีนี้น้องก็ไม่อยู่เนาะน้องก็วิ่งเล่นนะคะ เราก็นั่งอยู่ประตูยังไงก็น้องก็ไม่ออกไปวิ่งเล่นที่ไหนแน่นอนนะคะ แล้วก็ <laughs> ด้วยความที่ช่างกำลังซ่อมอยู่นะคะ ซ่อมของเราก็ไปช่วยหยิบจับหลอดไฟนะคะ เพราะว่าช่างขึ้นไปข้างบนแล้วแล้วก็ ไปถอดอันเก่าที่ไม่สว่างไฟที่เสียหลอดไฟที่เสีย แล้วก็ไปหยิบอันใหม่ให้ช่างเผลอแป๊บเดียวนะคะ ไปช่วย ช่างทำงานแป๊บเดียวนะคะ เขาจะไปหลบอยู่ใต้ ที่เก็บที่คว่ำจานนะคะ ไปเก็บออยู่ใต้ที่ชั้นวางจานเราก็เห็นแล้วแหละสายตาเราก็เห็นแล้วแหละเขาคงแบบว่าไปซ่อนปกติถ้าแบบว่าเขาเล่นเขาจะวิ่งเล่นในห้องแถวนี้แหละ เขาจะไปซ่อนตัวอยู่ตรงนู้นตรงนี้ให้เราหานะคะ แมว <laughs> น่ารัก ทีนี้เราก็มาหาตรงที่เขาเคยซ่อนตัวอยู่นะ หายังไงก็หาไม่เจอ ตกใจหมดเลยค่ะทุกคน ดีนะ แล้วก็ช่างเขาก็ ซ่อมไฟเสร็จแล้วนะคะ ซ่อมไฟสองหลอด มีก๊อกน้ำมีฝักบัวอะซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็เดินหานะคะ ในแฟลตโอ้เดิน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 ดูข้างบนข้างล่าง เคยแบบว่าเคยไปรดน้ำอ่าหน้าห้องนะคะ เคยไปรดน้ำต้นไม้หน้าห้อง ก็ไปดูไปส่องไฟดูก็หาไม่เจอนะคะ เกือบแล้วค่ะ เกือบหาแมวไม่เจอ <laughs> ตกใจหมดเลยนะคะ เป็นยังไงคะทุกคนสุดท้ายเนี่ย หาจนช่างก็กลับไปแล้วนะ แล้วช่างก็ให้อุปกรณ์มาหนึ่ง เป็นไฟเขาเรียกว่าไฟอะไรนะ อันเนี้ยไฟที่เขาไว้ส่องกบอะ่ะ เขาเรียกไฟอะหม้อหม้อไฟเนาะเขาก็บอกว่าอ่ะ ให้อุปกรณ์หาแมวคืนนี้ เดี๋ยวจะเพราะว่าไม่มีไฟฉายไงมีแต่โทรศัพท์ก็เปิดไฟฉายจากโทรศัพท์เนาะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เขามาซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ก็คือแบบหาน่ะข้างล่างชั้นข้างล่างนะคะ เขาไปนอนอยู่ตรงนู้นเนาะหายังไงก็หาไม่เจอ นะคะ เดินหาจนช่างกลับไปแล้วค่ะ แล้วนี่ค่ะเขามาอยู่ตรงนี้ นี่ ทุกคนคือมันอยู่อย่างนี้แล้วแมวเขาเป็นสีดำด้วยไงทุกคน แมวเขาเป็นสีดำเขาหลบอยู่ตรงนี้แล้วไปแบบหน้าเขานั่งอยู่อย่างเงี้ย <laughs> หน้าเขานั่งอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยใจหายใจคว่ำดีใจสุดๆเลย เจอแล้วแมว คืนนี้คงจะนอนหลับนะคะตอนแรกก็ นอนไม่หลับแน่นอนเลยคิดถึงแมวเพราะว่าเราเจอกันทุกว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 ันในห้องจี <laughs> เขาก็ซ่อนอยู่ตรงเนี้ยค่ะทุกคนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็ทำหน้าอย่างเงี้ยเขาก็ทำอย่างเงี้ย เลาะเละเลาะเละ คือช่างมาเขากลัวไงเขาแบบอยู่กับเราแค่สองคนไงอยู่สองคนแม่ลูก <laughs> เห็นแบบว่าช่างเข้ามาก็คงจะตกใจนะคะคงจะตกใจไม่เป็นไรเขาไปแล้วเขามาซ่อมบ้านให้เราให้มีแสงสว่าง ว่าด้วยเรื่องแมวนะคะว่าด้วยเรื่องแมวเขาไปแล้วอยู่กันแค่สองคนนะว้าว